เมื่อเข้าสู่โปรแกรม Rhino ในเวอร์ชันแปด เราจะพบกับพื้นที่การทำงานในลักษณะนี้ ก็จะประกอบไปด้วยส่วนประกอบดังนี้นะครับ ทางด้านบนจะเป็นเมนูบาร์ทั่วๆไปนะฮะ จะมีไฟล์ New Open Save ตรงนี้ Edit View Curve เมนูต่างๆฮะ สามารถเลือกใช้ได้จากตรงนี้นะครับ รายการที่สองจะเป็น Command นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราจะต้องสื่อสารกับโปรแกรมนะฮะ อย่างเช่นการใช้คำสั่งต่างๆ ก็จะต้องมากำหนดเงื่อนไข กำหนดตัวเลข กำหนดค่าต่างๆที่นี่ว่าจะสร้างแบบไหนขนาดเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราเข้าคำสั่งก็จะมีเมนูปรากฏขึ้นที่นี่ ยกตัวอย่างเช่นเราใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายการคำสั่งแล้วจะมีตัวเลือกนะครับ มีรายละเอียดต่างๆให้เราได้กำหนดนะครับ ในลักษณะนี้ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็น toolbar นะครับ อันนี้จะเป็น toolbar จะเป็นแท็บเมนูลักษณะนี้ครับ สามารถที่จะเลือกได้เป็น Standard เป็น C plane เป็น Set View อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูในบทต่อๆไปนะฮะว่าจะมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เป็น Toolbar นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายครับ ตรงนี้จะเป็น Sidebar Sidebar จะเป็นเมนูอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจะปรับเปลี่ยนไปตาม Toolbar ทางด้านบนที่เราเลือก ยกตัวอย่างเช่นเราเข้าสู่เมนูในกลุ่ม Solid ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูในกลุ่มของ Solid ขึ้นมา เราเข้าสู่เมนูในกลุ่มของ Surface ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูของ Surface ขึ้นมานะครับ ส่วนพื้นที่ทำงานก็จะเป็นตรงนี้ครับ จะมี สี่ จอนะฮะ จะมี Top View Front View Right View Perspective นะครับ ให้เราได้ดูวัตถุ ซึ่งก็จะแสดงผลมุมมองของวัตถุในด้านต่างๆ ให้เราเห็นนั่นเอง ถ้าหากว่าเราต้องการจะขยายนะครับ เราสามารถที่จะ ดับเบิลคลิกที่ Top ดับเบิลคลิกที่ Top เพื่อย่อลงมา หรือ ดับเบิลคลิกที่ Perspective เพื่อขยายออกมา ดับเบิลคลิกเพื่อย่อลงมานะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ ส่วนทางด้านขวาจะเป็น Panel Panel ต่างๆก็จะมีตรงนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็น Layer นะฮะ ส่วนอีกรายการหนึ่งเป็น Property นะครับ สามารถเลือกดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถเรียกออกมาเพิ่มได้นะครับ ส่วนด้านซ้ายบริเวณนี้จะเป็น Object Snap นะครับ Object Snap จะเป็นส่วนของการเปิดปิดค่าการบังคับเมาส์ของเราให้ล็อกไปยังส่วนต่างๆของวัตถุ ก็จะทำให้เกิดความแม่นยำในการทำงานมากขึ้นนะครับ ทางด้านล่างซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นชื่อวิวนะฮะ ถ้าเรากดตรงนี้จะเป็นการ Active หรือว่าไปทำงานอยู่ที่มุมมองหรือว่าวิวนั้นๆ มีค่าเท่ากับการที่เรานำเมาส์ไปคลิกบนพื้นที่ทำงานทางด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ Top Front Right Perspective นะฮะ อันนี้ก็จะ Active เหมือนกันนะครับ ทางด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นเครื่องมือช่วยในการทำงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นการบังคับเมาส์ให้เป็นเส้นตรงนะครับ การเปิดใช้ Object Snap นะฮะ เปิดปิดการใช้ gumball นะครับทำให้เราสามารถทำงานได้มากขึ้นในความแม่นยำมากขึ้น ย้ายวัตถุได้เคลื่อนที่วัตถุได้ อันนี้ก็จะเป็นเมนูในเบื้องต้นของ Rhino นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราจะเริ่มทำงานนะฮะ เราก็สามารถที่จะเข้าสู่เมนูต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูของการสร้างวัตถุ เช่นเราสร้างเมนูในกลุ่ม Solid นะฮะ เราก็สามารถเข้าสู่เมนูในกลุ่ม Solid แล้วใช้คำสั่งในการสร้างรูป Solid เช่นรูปกล่องนะครับ เราก็สร้างขึ้นมา แบบนี้ได้เลยนะฮะ ก็จะมีการแสดงผลออกมา หรือเราจะสร้างรูปอื่นนะครับ เช่นเราสร้างรูปวงกลมนะครับ รูปทรงกระบอก พวกนี้ก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ เรายังสามารถเปลี่ยนการแสดงผลนะฮะให้เป็นแบบอื่นได้ด้วยนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะ ก็จะมีเมนูในกลุ่มต่างๆ เราก็สามารถที่จะสร้างโมเดลขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ มุมมองต่างๆก็จะมองเห็นเป็นวัตถุในด้านต่างๆ ในลักษณะนี้นะครับ ส่วนเมนูอื่นๆ การเริ่มต้นทำงาน หรือว่าเราจะเริ่มสร้างอย่างไร มีเมนูอะไรบ้าง มีคำสั่งอะไรบ้างที่เราจะต้องใช้ในการสร้างงานขึ้นมาใน Rhino เราก็จะได้มาดูในบทต่อๆไปนะครับ และนี่ก็คือพื้นที่การทำงานของ Rhino และการเริ่มสร้างวัตถุในเบื้องต้นของ Rhino เวอร์ชันแปด นะครับ